แน่นอนเฮ็ดที่ตายเฮ็ดที่ตายเฮ็ดที่ตายเล่เล่เฮ็ดคือขนานี้เฮ็ดที่ตายตื่นตื่นหนักหนั่หนักตื่นมาเฉยแบบนี้แหละแล้่เฮ็ดที่ตายเฮ็ดที่ตายอไงเเออเนาะทงที่ไหนนะน่ะเฮ็ดที่ตายก็เป็น ขึ้นผาอีกแล้วจับไนาหน้เลยก็เื่อยแห้งนิ่เรามันตาเยอะเราจะขั่วหม่งนู้นั่นนั่นนั่นโอ้ย

ออน้องมันสลาดไจะครบเลยใชที่ตายใช่่อ้ยคือตายดีแน่นนไปใเลยเป็นันี้ไหมโอ้พาแพงเลยตแพงมันเนาะโอไม่ต้องเาได้ไงโอ้ตาขาลยงปล่อยมันพีปล่อยปล่อยททางเน เหนื่อยให้ปล่อยๆตรงนู้นจะไปปล่อยนะคืนสู่ธรรมชาติครับถูกหวยครับถูกก็ถูกหวยไปเลยครับผม